นางสาวแพทองธารชินวัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะว่าจากกรณีพระสงฆ์บางรูปเนี่ยประพฤติผิดวินัยจนสร้างความสับสนและกระทบต่อความเชื่อมั่นของพุทธศาสนิกชนในสังคมตนเองเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะบุคคลแต่เป็นจุดเปลี่ยนที่เราต้องหันมาสนใจนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพุทธศาสนาคณะรัฐมนตรีค่ะก็ได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาและกระทรวง ศึกษาธิการนะคะให้รณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย พุทธที่ถูกต้องสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างฆราวาสกับพระสงฆ์และส่งเสริมวิถีคิดแบบไทยเพื่อธำรงไว้ซึ่งศีลธรรมและก็หลักการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยทั้งนี้นะคะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะตนเองได้หารือร่วมกับคณะผู้บริหารเพื่อกำหนดมาตรการในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนต่อพุทธศาสนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงของสังคมแต่ว่าเปิดรับแล้วก็ปรับตัวอย่างมีสติค่ะ
ครับนะฮะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังบอกด้วยว่าจะผลักดันการสื่อสารภาพลักษณ์ของพุทธศาสนาให้ทันสมัยและเข้าใจง่ายเพื่อให้ศาสนาพุทธเนี่ยสามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่เปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยมีส่วนร่วมในแบบที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของพวกเขาจริงๆนะฮะสุดท้ายเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าขอเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่และข้าราชการทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีในชุมชนเพราะการฟื้นฟูศรัทธาในพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นได้จริงต้องเริ่มจากความเข้าใจความจริงใจและการลงมือทำร่วมกันของทุกคนนะฮะคือ ในมุมเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมก็น่าจะเข้าไปมีบทบาทเยอะเพราะจริงๆกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็มีหลายงานหลายโครงการที่ทำร่วมกับทางวัดอยู่แล้วนะฮะอย่างมีกรมที่ดูแลแล้วก็ทำงานร่วมกับวัดโดยเฉพาะเลยกรมการศาสนา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะถูกต้องจะบอกว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายก็จะเป็นการสืบสานแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไทยของเราให้อยู่คงอยู่ต่อไปด้วยค่ะ
เออ ครับ อืม ครับ